ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ Lumpsummoney ออมเงินให้เงินโต สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกองทุน ABGEM หรือชื่อเต็มๆก็คือ Aberdeen Global Emerging Growth Fund กันนะครับ โดยจะอ้างอิงข้อมูลจาก Fund Fact Sheet มาดูกันเลยครับว่า ข้างในมีอะไรที่น่าสนใจซ่อนอยู่บ้าง
คือหลายคนน่าจะสนใจการลงทุนในตลาดเกิดใหม่หรือ emerging markets กันอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าศักยภาพการเติบโตเนี่ยมันสูงมากจริง ๆ แต่ในขณะเดียวกันมันก็ขึ้นชื่อเรื่องความซับซ้อนแล้วก็ความผันผวนด้วยคำถามก็คือ แล้วเราจะเริ่มต้นยังไงดีล่ะ วันนี้เราจะมาสำรวจหนึ่งในทางเลือกนั้นกันค่ะผ่านกองทุนที่ชื่อว่า ABGEM และนี่ก็คือหัวข้อที่เราจะมาคุยกันในวันนี้ครับ เริ่มตั้งแต่ทำความรู้จักก่อนเลยว่า ABGEM คืออะไร แล้วไปส่องพอร์ตกันว่าลงทุนในสินทรัพย์แบบไหน ผลงานที่ผ่านมาเป็นยังไง มีค่าใช้จ่ายและความเสี่ยงอะไรบ้าง และสุดท้ายเลยก็คือข้อสรุปสำคัญสำคัญที่นักลงทุนควรรู้ครับ เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่ส่วนแรกเลย ก่อนอื่นเลย เรามาทำความเข้าใจตัวตนของกองทุนนี้กันก่อนนะครับว่า ABGEM เนี่ยเป็นกองทุนประเภทไหนกันแน่
กองทุนนี้นะครับมีโครงสร้างที่เขาเรียกว่าเป็น feeder fund ซึ่งไอ้โครงสร้างแบบนี้เนี่ยแหละครับคือหัวใจสำคัญเลย ที่จะทำให้นักลงทุนในไทยเนี่ยสามารถเข้าไปลงทุนในต่างประเทศได้
ถ้าจะให้อธิบายง่าย ๆ เลยนะครับ Feeder Fund เนี่ยมันทำหน้าที่เหมือนเป็นท่อส่งเงิน คือเขารวบรวมเงินลงทุนจากนักลงทุนในบ้านเรานี่แหละครับ แล้วก็นำเงินก้อนนี้ไปลงทุนต่อในกองทุนใหญ่อีกทีหนึ่งที่อยู่ต่างประเทศ ซึ่งเขาจะเรียกกันว่า Master Fund หรือกองทุนหลักนั่นเองครับ แล้วตัว Master Fund หรือกองทุนหลักที่ว่าเนี่ย เขาไม่ได้ลงทุนตามตลาดไปเรื่อย ๆ นะครับ แต่เขาใช้กลยุทธ์ที่เรียกว่า active management คือมีผู้จัดการกองทุนคอยเลือกหุ้น คอยวิเคราะห์ แล้วก็ปรับพอร์ตการลงทุนอยู่ตลอดเวลาเลย เป้าหมายของเขาก็คือต้องพยายามเอาชนะผลตอบแทนโดยเฉลี่ยของตลาดให้ได้นั่นเองครับ ทีนี้เรามาสรุปภาพรวมของกองทุนนี้กันหน่อยนะครับ หลักๆ เลยก็คือนี่เป็นกองทุนตราสารทุน หรือกองทุนหุ้นที่เน้นไปลงทุนในตลาดเกิดใหม่ ความเสี่ยงก็จะสูงหน่อยนะครับ อยู่ที่ระดับ 6 เลยทีเดียว แล้วก็นโยบายคือลงในหุ้นแบบหนักๆ เลยอย่างน้อย 80%ของพอร์ต ตัวชี้วัดที่ใช้เทียบผลงานก็คือดัชนี MSCI Emerging Markets นะครับ และที่สำคัญอีกอย่างคือ กองนี้ไม่มีนโยบายจ่ายเงินปันผลนะครับกำไรที่ได้มาทั้งหมดจะถูกนำไปลงทุนต่อ เพื่อสร้างการเติบโตต่อไปครับ โอเค พอจะเห็นภาพรวมแล้วนะครับว่าเป็นกองทุนสไตล์ไหน คราวนี้เรามาทำสิ่งที่น่าสนุกที่สุดกันดีกว่าครับ นั่นก็คือการแอบส่องพอร์ต หรือเปิดดูไส้ในของกองทุนกัน ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย เงินลงทุนของเรามันไปอยู่ที่ไหนบ้าง ประเทศอะไร แล้วก็อุตสาหกรรมอะไรครับ
ถ้าเรามาดูเป็นรายประเทศนะครับ จะเห็นภาพชัดเจนมากเลยว่า กองทุนนี้เขาเน้นลงทุนในโซนเอเชียแบบหนักๆเลยนะครับ โดยเฉพาะจีนกับไต้หวันสองประเทศนี้รวมกันก็ปาเข้าไปเกือบครึ่งพอร์ตแล้วครับ พอมาดูเป็นรายอุตสาหกรรมบ้างก็ชัดเจนอีกเหมือนกันครับ น้ำหนักส่วนใหญ่จะไปอยู่ที่กลุ่มเทคโนโลยีสารสนเทศ แล้วก็กลุ่มการเงิน ซึ่งพอรวม 2 กลุ่มนี้เข้าด้วยกัน ก็คิดเป็นสัดส่วนประมาณครึ่งหนึ่งของพอร์ตอีกเช่นกันครับ เรียกว่าโฟกัสกันแบบสุดๆเลย แล้วพอมาดูรายชื่อบริษัทที่ลงทุนสูงสุด 5 อันดับแรกเนี่ย ภาพมันก็ยิ่งชัดขึ้นไปอีกครับ เราจะเห็นชื่อที่หลายคนน่าจะคุ้นเคยกันดีอย่าง TSMC ที่ทำชิปให้คนทั้งโลก Tencent เจ้าของแอปดังๆ Alibaba Samsung ล้วนแต่เป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ระดับโลกในอุตสาหกรรมของตัวเองทั้งนั้นเลยครับ เอาละครับ รู้แล้วว่าลงทุนในอะไรบ้าง คำถามที่ตามมาทันทีเลยก็คือ แล้วผลงานที่ผ่านมาล่ะ เป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเรามาย้อนดูผลการดำเนินงานในช่วง 5 ปีล่าสุดของกองทุนนี้กันครับ กราฟนี้จะแสดงผลงานเป็นรายปีนะครับ เราจะเห็นได้เลยว่ามันมีความผันผวนอยู่พอสมควรเลย มีปีที่ทำผลงานได้โดดเด่นมาก อย่างปี 2563 ที่ชนะดัชนีชี้วัดไปเยอะเลย แต่ในทางกลับกันก็มีปีที่ทำผลงานได้ต่ำกว่าอย่างชัดเจนเช่นกันในปี 2565 ซึ่งมันก็สะท้อนธรรมชาติของการลงทุนเชิงรุกในตลาดเกิดใหม่ได้ดีเลยครับ คือมีทั้งปีที่ดีแล้วก็ปีที่ท้าทาย ตารางนี้ก็จะช่วยให้เราเห็นอีกมุมมองหนึ่งนะครับ เป็นการดูผลตอบแทนเฉลี่ยต่อปี ในกรอบเวลาที่แตกต่างกัน ซึ่งมันก็ชี้ให้เห็นว่าผลการดำเนินงานเนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงได้เยอะเลย ขึ้นอยู่กับว่าเรามองในระยะเวลาสั้นหรือยาวแค่ไหนครับ และแน่นอนครับ สิ่งสำคัญที่ต้องย้ำกันอยู่เสมอเลยก็คือ ผลการดำเนินงานในอดีตเนี่ยเราใช้ดูเป็นแนวทางได้ครับ แต่มันไม่ได้เป็นสิ่งยืนยันหรือการันตีผลการดำเนินงานในอนาคตนะครับ การลงทุนทุกอย่างย่อมมีต้นทุนและข้อควรระวังนะครับ ไม่ใช่แค่เรื่องผลตอบแทนอย่างเดียว เรามาดูกันดีกว่าครับว่า ค่าธรรมเนียมและความเสี่ยงที่มาพร้อมกับกองทุนนี้มีอะไรบ้าง ค่าธรรมเนียมหลักๆ นะครับ จะมีอยู่ 2 ส่วนที่ต้องรู้ ส่วนแรกก็คือค่าใช้จ่ายรวมของกองทุน หรือ total expense ratio อันนี้จะถูกหักออกจากมูลค่าทรัพย์สินของกองทุนไปเรื่อยๆ ทุกวันนะครับ ส่วนที่ 2 ก็คือค่าธรรมเนียมการขาย หรือ front end fee อันนี้จะจ่ายแค่ครั้งเดียว ตอนที่เราเข้าซื้อหน่วยลงทุนครับ ทีนี้มาดูตัวเลขทางสถิติที่อาจจะดูซับซ้อนนิดนึงนะครับ แต่อย่าเพิ่งตกใจไป มันช่วยให้เราเข้าใจนิสัยของกองทุนได้ดีมากเลย อย่าง maximum drawdown ที่ติดลบไปเกือบ 38%เนี่ย มันบอกเราว่ากองทุนนี้เคยมีช่วงที่ขาดทุนหนักสุดได้ถึงขนาดนี้เลยนะ ส่วน Sharpe Ratio ที่ค่อนข้างต่ำ ก็แปลว่าผลตอบแทนที่ทำได้เมื่อเทียบกับความเสี่ยงที่รับมา อาจจะยังไม่ค่อยคุ้มค่านัก เบต้าที่น้อยกว่า 1 เล็กน้อย หมายความว่ามันมีความผันผวนน้อยกว่าตลาดโดยรวมนิดหน่อย และสุดท้ายอัลฟาที่ติดลบ ก็ชี้ว่าที่ผ่านมาผลงานของกองทุนยังทำได้ไม่ดีเท่าที่ควรเมื่อเทียบกับความเสี่ยงที่รับมาครับ เอาละครับ เราเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของการสำรวจแล้วนะครับ มาสรุปประเด็นสำคัญทั้งหมดจากการเจาะลึกกองทุน ABGEM กันดีกว่าครับ ถ้าให้สรุปภาพรวมของ ABGEM นะครับ มันก็คือประตูที่พาเราเข้าไปลงทุนในตลาดเกิดใหม่ทั่วโลก ผ่านโครงสร้างที่เรียกว่า Feeder Fund ซึ่งข้างในเนี่ยเป็นพอร์ตที่ผู้จัดการกองทุนเขาคัดเลือกหุ้นให้แบบ Active โดยจะเน้นลงทุนหนักๆ ในหุ้นกลุ่มเทคโนโลยี และการเงินของฝั่งเอเชีย ซึ่งผลการดำเนินงานที่ผ่านมา มันก็สะท้อนสไตล์การลงทุนแบบนี้แหละครับ คือมีความผันผวน มีทั้งช่วงที่ดีและช่วงที่ท้าทายเมื่อเทียบกับดัชนี และสุดท้าย หลังจากที่เราได้เห็นข้อมูลทั้งหมดนี้แล้วนะครับคำถามที่สำคัญที่สุดที่นักลงทุนแต่ละคนต้องกลับไปตอบตัวเองก็คือ กองทุนที่มีลักษณะเฉพาะตัวสูงแบบนี้ ที่เน้นการเติบโตในตลาดเกิดใหม่ และยอมรับความผันผวนได้มาก มันใช่แนวทางที่สอดคล้องกับเป้าหมายทางการเงิน และสไตล์การลงทุนของแต่ละคนจริง ๆ หรือเปล่า
ขอบคุณทุกท่านที่รับชม เพื่อเป็นกำลังใจให้ออมเงินและเงินโต Lumpsummoney นะคะ ฝากกดไลค์ กดคอมเมนต์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วย หากท่านใดที่ต้องการปรึกษาเป็นการส่วนตัว สามารถแอดไลน์ Official มาคุยกันหรือ WhatsApp Business ยินดีให้บริการฟรีค่ะ ขอบคุณค่ะ